ก็คนจีนนั้นน่า
นี่
那个上面也是旅游的地方，
จะเป็น
อืม
那个上面
ครับ
แม่ไอ้
山上还有几所学校、大学。
อืมอืม
โอ้นี่มันเหมือนเรือเหมือนกันนะ ไอ้สปอตนั่นน่ะ เหมือนเรือใบ
ก็
อ้า
คนออกแบบคนเดียวกันไง
นี่เราได้ขึ้นสะพานด้วยเหรอ
อืม
อืมแล้วเข้าไปสะพานนี้
ว้าว
ดีจัง
โรงแรมเราอยู่ไหน
อืม
นั่นเหรอ ก็มีตึกนั้นเหมือนที่นิวยอร์กเหรอ
ไม่กิ่งส่งใช้กัดตามที่ทำไมเขาขับ
นั้นไอ้นั้น
เออ
กระเช้า
ถึง
เหมือนนิวยอร์กเลย
กัดตามที่ทำไมเขาขับชาบนสะพานมันมีจุดจอดตรงนั้นก็ใต้รูปไปจอดใต้รูปไป
มันต้องชะลอตรงนี้แม่เดินหาพ่อ
กิ่ง เออ กิ่งส่งใช้นะ
สะพานนี้ใหญ่จัง
อืม ว้าว
นี่ข้ามคลองนี่กลับนี่ไปถึง
อยู่บนโรงแรมไม่เห็นแอร์นะ
นี่
นิวยอร์ก
นี่ก็ย่อนี่ถึงว่าเขาแดงไงนี่ นี่เขาแดง
อันเนี้ยบ้านแบบอยู่มานานแล้วเหรอ เขาเห็นหงหยาต้งเลย
อ่ะก็ทางมาขออะไรกิ่งมันนั้นถ้าตึกไปนั้น นู่นนู่นบ้านคนรวย ข้างบนนะ ข้างบนนั้นบ้านไม้กัดเออเป็น
แต่ที่นี้น่าจะไม่รวยเท่าไหร่ เขตนี้
ข้างล่างเนี่ย
อืมเขตนี้ เขตนี้มันค่อนข้างไกล
อ๋อนี่มันมีที่เดินเรียบร้อยไงคนก็เลยมาเดินได้เพราะว่า
อืม อืม
ไม่อันตรายอะไรเลย
อืม มันมีที่เดินทุกสะพาน
เสียวไหมอ่ะดูเสียวจังสะพานสูงสูง
ไม่ไหนรถขับได้เดินเราเดินได้
โอ้ สูงนะ
อืม
เล็กสะพานแล่แล่เมื่อน่ะข้างเมื่อมันเล็กแต่ไหนนี่โอ้เยอะว่านู่นลาเนาะ แกตัว
ใหญ่กว่าท่อที่ประเทศไทยอีก
อืม
ข้างล่างก็ใหญ่นะที่รถไฟวิ่งอยู่นะ
อืม
ใหญ่โตมโหฬาร
แล้ววันก่อนที่เซินเจิ้นเหรอเพิ่งไม่ใช่วันก่อนวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
อืม
ที่เปิดสะพานในนั้นน่ะ
อ๋อมีลิฟต์
สะพานที่ทะลุใต้น้ำนะ
อืมน้อยจัง
ที่ไหนที่จีนเหรอ
ใช่ที่จีนที่เซินเจิ้น
อ๋อ
ทำแก้วไหม
นี่ นี่เราตกมาสนใจลาแล้วกันเนี่ย
ไม่ได้ทำแต่ว่ามันมีฉายไอ้นะ
ถ้าทำแก้วน่ากลัวจัง
แล้วทำไมเขาไม่ walking อะไรว่าเขาเปิดสะพาน
เขาบอกว่าเราไม่ว่าง
ฮะ
เราเหนื่อยเมื่อวาน
เออ
เราเดินจนขาผิดเลย ดีนะว่าตัดเล็บข้างๆมาก่อนแล้ว
อืม ถ้าไปที่อื่นนะเดินง่ายกว่านี้
อันนี้มันใช่ไหมเดินเดินเราไม่ใช่รู้แต่มันขึ้นเขาแหละเหนื่อยเนาะ
มันเป็นครัวมันเป็นเนินมันเป็นนั่นสิ
เฮ้ย วันนี้ฝนตกแต่อากาศร้อนนะอันนี้
มันไต่ระดับไม่ใช่มันไม่ร้อนนะ
ร้อนนิดนึงร้อนนิดนึง
เราไปเดินแล้วเหงื่อออกไง
ไม่ร้อนนิดนึงปกติเดี๋ยวเนื้อไม่ออก
แต่วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
นี่เข้าลิฟต์แล้วบอกให้มันเห็นตัวแข็งใช่ไหมแม่ ดันน้องให้น้องเดินไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็รู้เลยว่าชนมันแล้วมันไม่ยอมขยับ แม่ถือโทรศัพท์ที่ ก่อนคนเรา แม่ทิ่ม ไปเลย ว่างอีกสองคนอยู่นะมันไม่ยอมขยับเข้าไปแล้วลุงคนนั้นติดไอ้ประตูนั้นแล้วอ่ะลุงหันมาถามว่าขยับไปหน่อยมึงพูดภาษาจีนเราก็เดาถูกใช่ไหมแม่ก็เลย ไม่ยอมถอย
ถ้าคนจีนนี่ก็แปลกๆบางทีเห็นลิฟต์เต็มแล้วก็อยากเข้าพอลิฟต์ว่างๆก็ไม่ขยับเป็นบ้าเลย
เออเออ เออลิฟต์ที่ว่างก็ไม่ยอมขยับไป
อืม
ให้เพื่อนเข้ามั่งเนาะ
พอลิฟต์เต็มแล้วก็อยากจะเข้า
จีแบบไหนนะ
เฮ้ย
แม่
ไอ้นั้นกลับแล้ว ชี้นะ
ส่งของแหละนะไม่เป็นไร